เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้พบกับช่อง Mobile Channel เช่นเคยนะครับเอาละฮะวันนี้เรามาพบกับแอสไซคนเดิมคนดีเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมก็คือทุน หนึ่งพัน บาทนะวันนี้ มาลุยเลยดีกว่าครับว่าจะถึงกี่บาทนะ หนึ่งพัน นี่ก็สำหรับผมว่าปั้นได้เลยนะเออไปฮะผมจะใส่ป้ายหลักสิบเลยแล้วกันนะก็หวดไปหนักๆเลยแล้วกันนะอือหือชิวๆนะฮะวันนี้เป็นวันจันทร์วันนี้ผมว่าเป็นวันที่ชิวนะอ่ากินน้ำเขียวดีกว่าเอ้ยผมกินน้ำเขียวอยู่นะเพื่อนๆใครอยากกินก็ไปกินตามได้นะครับลองอย่างนั้นโอ้โห scatter มาสามตัวนะแต่ว่าแตกสวยอยู่ครับผมสองร้อยกว่าบาทนะแต่ก็ขาดทุนฮะอ่ามีสิทธิ์ลุ้นป่ะสามช่องครับผม scatter ถ้ามามาไวนี่คือโอ้โหไม่น่าพูดถึงเลยเหลือห้าร้อยครับผมปั่นได้หนึ่งนาทีนะตอนนี้เหลือห้าร้อยครับก็ต้องลุ้นอย่างเดียวฮะลุ้นนี่แหละไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ scatter เออเอาเอาคืนแล้วเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้สวยเพชรแดงมาครับผมกำไรมาครับผมร้อยหนึ่งนะได้ยื้อครับได้ยื้อไปฮะฝนตกอีกแล้วนะไม่รู้ว่าเสียงฝนเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ก็ต้องขออภัยนะครับถ้ามันเข้านะฮะก็เป็นธรรมดาเนาะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับหน้าฝนยิ่งทำให้คนเหงาด้วยผมนี่ก็เหงานะเหงาทุกวันทุกวันไม่รู้จะเหงาแล้วหนาบางทีผมก็แอบคิดว่าผมติดเหล้าเหมือนกันนะแต่หรือกูติดเหล้าอ่ะไม่รู้อ่ะเออนี่ไม่รู้จริง <coughs> โอ้โหดูดิเสียงฝนฮะมาอย่างหนักหน่วงนะฮะคือที่ผมรู้ตัวเองติดเหล้าป่ะเนี่ยเพราะว่าผมกินทุกวันเว้ยแต่ว่าไม่เมาอ่ะหมายถึงว่ากินแล้วมันก็ไม่ได้กินเอาเมาอ่ะกินแค่เอาบรรยากาศเฉยๆอ่ะเพราะผมชอบไงแอบติดบรรยากาศละมั้งฮะต้องมาแล้วป่ะ scatter ได้ลุ้นอยู่ฮะตัวเดียวไม่น่าได้เนี่ยเสียงฝนเข้าโคตรหนักนะแต่ก็ต้องขออภัยนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะฝนมันตกอ่ะ สมัยเมื่อก่อนนี่เวลาฝนตกหนักๆนี่ เวลาผมไปบ้านยายนะแล้วสมัยก่อนเนาะมันไม่ได้ไม่ได้มีตังค์อะไรมากมายมันเป็นสังกะสีนะฮะ แล้วเวลาเสียงฝนที่มันตกแรงๆมันโดนสังกะสีเนี่ยมันมันเสียงดังมากนะเพื่อนๆ เสียงดังจะจัดอะ แต่สมัยนี้เป็นพวกกระเบื้องเป็นอะไรแล้วไงมันก็เลยไม่ค่อยดังนะแต่ว่าที่มันดังก็เพราะว่า มัน มันแรงอะเออ ก็ไม่ไปไหนนะทุนก็ขึ้นลงครับผมรอเข้า scatter อย่างเดียวนะ มาเหอะมาเหอะ ยื้อนานนั้นเนี่ย โอ้โห อ่ะ ไม่เข้าสักทีครับผม สวย แปดหมุนฟรีๆฮะมาครับผมขอคูณก่อนแล้วกันนะ ไปฮะไปฮะไปฮะ โบะเข้ามาครับผม สองร้อย เฮ้ยเพชรสวยครับดอกนี้ไอ้เชี่ยเท่าไหร่ นี่ไงพันหกครับผมมาแล้ว ไม้สี่สิบครับผมเอาเรื่องจัดๆนะถ้าเข้า scatter เนี่ยเพชร โบะมาดอกนี้เท่าไหร่ สองพัน นะครับเรียบร้อยกระเบื้องแตกรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีกนี่ไง ขอแบบ ฟรีเพิ่มอีกครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งได้ปะ โอ้โหจบครับผม แต่คุ้มสัสๆนะครับผมมันแตกมา สี่พัน บาทครับโอเคมันต้องแบบนี้ดิวะ ไป ขยับไม้นะครับผมเป็นหนึ่งร้อย ตอนนี้กำไรมา สี่พัน เออคือเข้า scatter คือกำไรเลยแหละ อุ้ยเชี่ยสวยนะโปะเข้ามาหกร้อยบาทครับ ถ้าเข้าอย่างนี้คือแบบ บึ้มมามันแตกโอ้โห พอได้ลุ้นอยู่ ตัวเดียว เฮ้ย ไม่มา ผมจะไปตัดผมดีเปล่าวะเนี่ยแต่ว่าฝนก็ตกนะก็เลยแบบ ไปดีไหมเนี่ย โบมา ชูวับชูวับอู้สวยครับ แต่ไม่คอมโบต่อวะ ผมสังเกตหน้าไม้ลอยเนี่ยวายมาเยอะกว่าไม้หลักสิบนะครับผมแต่ว่า scatter เนี่ยมาน้อยกว่านะไอตัว scatter เนี่ยเห็นไหม ปกติไม้หลักสิบเนี่ยมันจะมาทีละสองสามตัวนะ แต่พอเปลี่ยนเป็นไม้หนึ่งร้อยเนี่ยไอตัววาย scatter คอนเนี่ยมันน้อยกว่านะอุ้ยสวยครับดอกนี้ มาเหอะมาเหอะมาเหอะ อีกตัวเดียว ได้ลุ้นอยู่อ่ะ ติดกระดิ่งไหม มาครับติดกระดิ่งในลุ้นอยู่ครับผมอีกสองสามครั้งนะ โอ้โห พันเจ็ดฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เนี่ยเห็นไหมวายทองมาเยอะกว่านะ แต่ว่าวายคอนเนี่ย มันจะไม่มานะถ้าเป็นไม้ร้อยเนี่ย มันก็มาน้อยกว่าแค่นั้นเองฮะจริงๆมันก็มาแหละ ยาวๆไปนึกว่าจะเชอรี่จะเข้านะ scatter มาได้แล้วปะ น่าจะมาตอนจบนะผมว่า คลิปนี้ขอถึงหมื่นก็พอครับ ไม่ว่ากันอุ้ยวายมาอย่างสวยครับผม ถ้าวายแผงเมื่อกี้เข้าโอ้โหมาพอดีจะบอกว่าถ้าวายแผงตรงเมื่อกี้เข้า scatter นะโอ้โหแบบเต็มแผงเลยเพื่อนๆ โอ้โหเพชรมามาแบบมาไวเกินนะ ขอขอคูณเยอะๆหน่อย เออต้อง combo อย่างนี้สิครับ แต่พันสามครับ combo แรกนะ เอ้ามาครับฟรีหนึ่งครั้งครับผม เพิ่มดวงครับผมนี่ไงเพิ่มดวงเต็มแผงครับผมสองพัน เงินเข้าครับผมเท่าไหร่ครับพันแปด คูณเจ็ดครับกับ อ่าวายห้าตัวครับผม เอาละ เอาละเอาละครับผมสามพันสาม big win ครับ ขอไหลไหลขอไหลไหล โอ้โหดอกสุดท้าย จบ แต่ก็คุ้มครับผมแต่มาเก้าพันนะหมื่นหนึ่ง หมื่นห้าครับ พอยัง พอดีกว่า มัน ผมกลัวว่าถ้ากดไปต่อเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะถ้าเพิ่มมาสองร้อยนะแต่มันก็ยื้อนานไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสซันด้วยนะครับ แล้วก็ ผมจะมารีวิวเกมใหม่นะเป็นเกมใหม่คล้ายรถซิ่งนะครับผม ก็วันนี้ผมกินไก่ดีกว่า การกินไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจถุยอะไรเนี่ยไปแล้วฮะบ๊ายบาย